ย้อนเสียงตัวบันดัากาพามือไก่คะเือไต้หัดหานค่ะอันนี้ก็จะเป็นด้าการนกกิ่งกะลาค่ะคอกกาเอาเอาเอาวันหลีวันงามมาค่ะเป็นวันวันวนตางเดี๋ยวพาเลยตีบางป้อยค่ะนกกิ่งกะลาก็เป็นมิกม้เดอเป็นน้องหีบางป้ยค่ะเตีหางหลี เขาฮับตอนเอาลรองหลีเด็ๆเขามาเนื้อตับฟอยเอาขาลูกกินกะหล่ำได้บ่เจ้าวันหลีเนี่ยบอกมากาอะไรฮะพี่น้องฮะา่นะเดี๋ยวมากาในกาวันหลีกาวันศิลวันพังวันเมียดเนี่ยนกกว่าโตอะใช่ไหมฮะไอบ่พี่น้องค้าหั่นูกกินกะหล่ำกันเลยกาดีเลยโตกาดีเลยนั่นบอกว่านั่นจะเป็นปังฟอยดีปังฟอยขางหลีปังฟอยเมียดฝังฟอยอันเป็นมังกราลีค่ะ Big, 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 loot, big, big, เพียงแต่ฟันนาดลุกลุกจริงกล่าคายยังไง